สำหรับข้อ 8 เขาบอกว่าเงินที่ใช้ลงทุนในการโฆษณาต่อเดือนเนี่ยก็คือตัวแปร x หน่วยก็เป็น10,000 บาทนะ แล้วก็เงินที่ได้จากการขายผลิตภัณฑ์ ที่ลงทุนโฆษณาไปต่อเดือนเนี่ย ก็คือตัวแปร y หน่วยก็เป็นแสนบาท คราวนี้เขาให้ข้อมูลตัวนี้มาให้หมดละ แล้วก็กำหนดว่า จำนวนเงินที่ขายสินค้า ได้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับค่าโฆษณาแบบเส้นตรง อันนี้เขา กำหนดชัดเลย ว่าเป็นแบบเส้นตรงนะ คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าอะไรคือตัวแปรอิสระอะไรคือตัวแปรตาม ตอนนี้เนี่ยเขาจะตั้งเป้า ยอดขายเนี่ยต่อเดือนเนี่ย12 ล้าน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี่ย มันคือตัว แปรอิสระถูกไหม เพราะว่าเป็นตัวที่กำหนดค่ามาให้ เพื่อจะไปทำนาย เงินที่เราจะต้องลงทุนโฆษณาต่อเดือน เพราะนั้น เงินลงทุนโฆษณาต่อเดือนเนี่ยไอ้ตัวเนี่ย คือตัวแปรที่ถูกทำนาย มันก็เลยจะต้องเป็น ตัวแปรตามนั่นเอง สรุปพูดง่ายๆโจทย์ถามอะไรอันนั้นแหละคือตัวแปรตามนะ เพราะฉะนั้น ก็มาสรุปกันว่า เงินลงทุนโฆษณาตัวแปร x เนี่ยก็คือ ตัวแปรตาม แล้วก็ ยอดขายสินค้าที่ได้จากการลงทุนโฆษณาเนี่ย ก็คือตัวแปรอิสระ คราวนี้ ก็ตั้งสมการขึ้นมาก่อน ถ้าเกิดว่า x เป็นตัวแปรตาม y เป็นตัวแปรอิสระ ก็จะต้องตั้งสมการ x เท่ากับ a บวก by ใช่ไหม คราวนี้ สูตรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ซิกมา xi i เท่ากับ1ถึง n ก็จะเท่ากับ an บวก b ซิกมา y i i เท่ากับ1ถึง n อันนี้คือสมการแรก แล้วก็ อีกสมการหนึ่ง ในสูตรเนี่ยมันจะเป็น ซิกมา xi yi i เท่ากับ1ถึง n ก็เท่ากับ a ซิกมา yi i เท่ากับ1ถึง n บวกกับ b ซิกมา yi กำลัง2 i เท่ากับ1ถึง n ก็จะเห็นว่า สูตรมันจะสลับตัวแปร x y จากที่เราเคยทำมานะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวแปร x มันเป็นตัวแปรตาม จะต้องสลับตัวแปรในสูตร เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้ข้อมูลหมดแล้ว ซิกมา x ก็แทนเป็น 15 ลงไป n ก็คือ ข้อมูลทั้งหมดมีกี่ชุดล่ะ 1 2 3 4 5 มี 5 ชุด ซิกมา y ก็ให้มาแล้ว 30 ซิกมา xy ก็ให้มาแล้ว 106 ซิกมา y 30 ซิกมา y กำลัง2 208ก็ เดี๋ยวเราจะเอาสมการตัวนี้นะคูณ 6 เข้าไป อันนี้ก็ติดไว้สมการเบอร์ 1 อันนี้เบอร์ 2ก็เอาสมการเบอร์ 2 ตั้ง ลบด้วยเบอร์ 1 มันก็จะเหลือ 16 เท่ากับ 28b ก็ทำการคิดเลขกันออกมา จะได้ค่า b เนี่ยก็คือ 4/7 เราเอาค่า b เข้าไปแทนในสมการไหนก็ได้ ก็จะได้ค่า a ออกมา ค่า a เขาจะได้ลบ 3/7คราวนี้เราก็มาสรุปได้แล้ว ก็เลยได้ x เท่ากับ ลบ 3/7 บวก 4/7 y ได้สมการตัวนี้มาละ เป็นสมการเส้นตรงที่จะเอามาทำนาย เงินลงทุนโฆษณานั่นเอง คราวนี้เขาต้องการยอดขาย 12 ล้านใช่ไหม ต้องการยอดขาย 12 ล้านเนี่ย ก็แทนค่า y ลงไป 12 ล้านเนี่ยต้องระวังนะ เพราะว่า หน่วยของเราเนี่ย ถ้าเป็น ยอดขายเนี่ย หน่วยมันเป็นแสนบาทเห็นปะ เพราะนั้น 12 ล้านเนี่ยควรจะต้องแทนเป็นเลขอะไร 12 ล้านเนี่ยก็แทนเป็น 120 แสนใช่ปะ แล้วก็ทำการคิดเลขกันมา จะได้ 477 ส่วน 7 x ของเราเนี่ยหน่วยมาเป็นหมื่นบาท เพราะนั้นจะได้ 477 ส่วน 7 หมื่นบาท ก็ลองไปคิดเลขกันออกมาดู มันจะได้ประมาณนะ ประมาณ 681,400 บาทนั่นเอง โดยประมาณ นี่ก็คือคำตอบสำหรับข้อนี้นะ